ธนูเป็นราศี อันดับ2ที่ดวงโคตรเฮง
อืม
รองจากเมษและตุล
ครับ
ช่วงนี้ทำอะไรทำได้หมดเลย
ครับ
เตรียมจะทำอาหารเสริมเตรียมจะ ขายสบู่ขายเครื่องสำอางต่างขายไปเลย
อืมเริ่มธุรกิจใหม่ๆก็ดีใช่ไหม
เริ่มธุรกิจใหม่ๆในช่วงนี้เลย
อา
เป็นคนหัวคิดไว ทำทันทีหัวคิดก้าวหน้า
อืม
เพื่อนเยอะธนูอ่ะ สายเปย์ เพื่อนเยอะใจดีใจบุญ
ครับ
กัลยาณมิตรดี มีคนมาช่วย ส่งผลให้ ทำอะไรก็ง่ายขึ้น ทำอะไรง่ายขึ้น
การเงิน
ที่ดีลไว้จบหมด
อ๋อ
เงินก็โคตรดี
อืม
ซื้อหวยยังถูกอะไรงวดเนี้ย
อืมมีโชคใช่ไหมครับ
มีโชคลาภซื้อหวยก็ถูกแล้วก็ได้ไปต่างประเทศ ได้บินไป มูเตลูที่ฮ่องกงทำบุญที่ฮ่องกงหรือไป ญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เรื่องเงินสมหวังที่ดีลไว้อะเรื่องของที่ดินเรื่องของ อะไรต่างๆเนี่ยสมหวังหมดเลย
อืม
แต่ต้องแบ่งเงินไปทำบุญด้วย
อ๋อได้มาแล้วก็ไปทำบุญอ๋อ
ได้มาต้องรีบแบ่งไปทำบุญไปความรัก
ครับ ครับ
เป็นช่วงบริหารเสน่ห์คนธนูเนี่ยเป็นคนที่สวยหล่อ
ครับ
ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วก็โอเคก็ดี
ครับ
แต่ ถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนคนโสดแต่เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆยังไม่ตกลงกับใครสักคน
อ๋อ อา อืม
คบเลือกเยอะเป็นคนเลือกเยอะแล้วก็คบเยอะ
ครับ คบหลายคน
คบซ้อนทีเดียว 2-3 คน
อาครับ
นะคือเป็นคนธนู
อืม
ชอบบริหารเสน่ห์ตัวเอง
อ๋อ
เพราะเงินดี หน้าตาดี
ครับ
บริหารเสน่ห์ช่วงนี้กินเยอะก็เลยมีปัญหาระบบกระเพาะ
อืม
ลำไส้
ครับ
ไม่ค่อยดี อาจจะถึงขั้นท้องเสียรุนแรง
อ่าระวังท้องเสียรุนแรง
ใช่วันท้องเสียรุนแรงหลวงพ่อกวย
อืม
วัดโคสิตาราม